หมอปลวกตอนนี้ก็มาดูแลเรื่องเกี่ยวกับพระด้วยใครที่เป็นพระแล้วทำไม่ดีนี่จะถึงวัดทันทีเลย
ครับ ครับ
เขามาดูหรือมาทำลาย
ถ้าทำดีจริงอยู่ต่อไปถ้าทำไม่ดีก็จะให้สึกออกจากการเป็นพระ
แต่ก่อนก็ล่าแต่พวกผีทุบศาลทุบอะไร
ครับ เดี๋ยวนี้มาทุบพระแทนแล้ว
ถ้าพระไม่ดีจะกลัวหมอแต่ถ้าพระดีเขาไม่กลัวหรอก
อ๋อ
แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าพระดีพระไม่ดีคุณดูได้
เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัว
อ่าใช่อย่างอย่างเมื่อก่อนนี้คุณเจอผีหรือเจอศาลไม่ดีคุณจะต้องมีการอ้วก
ไง
อย่างสมมติว่าผมเดินเข้ามาในเนี้ยนะ
ครับ
ครับ
ถ้าเจอของไม่ดีมันจะรู้สึกหนักๆเนี่ยอย่าง
ยังไงยังไงฮะ อ๋อนี่เจอของไม่ดีเหรอฮะ
ใช่
เป็นไร
โอ้ย
เป็นไร
เจอของไม่ดี
อะไรเหม็นอะไรมันเป็นไร เห็นผี
อย่าตบแรงนะ
ทำไม
ทำไม
เดี๋ยวสั่งก็ต้องไปเติมอีก
ทำไมฮะ
มา
ไม่ได้อ้วกอย่างนั้นเจอของไม่ดี
สรุปแล้วเราเลิกทุบศาลแล้ว
ก็ถ้าเกิดว่ามันมีคนมาร้องเรียนก็ทุบเหมือนเดิม
มีสื่อโซเชียลเขาบอกมาว่าคุณไม่มีหมายค้นนี่ฮะไปได้ยังไง
ก่อนที่จะเข้าไปในวัดเนี่ยผมก็จะส่งทีมงานผมเข้าไปตรวจสอบก่อนว่ามันจริงหรือไม่จริงและอีกอย่างผมเข้าไปเนี่ยผมก็จะมีทนายมีตำรวจมีทีมงานมีนักข่าวเข้าไปกล้องเกิ้งไปถ่ายเพื่อความบริสุทธิ์ใจไงพระไม่ดีอะต้องกลัวผมนะถ้าพระดีๆผมไม่เข้าไปยุ่งอยู่แล้ว
พระไม่ดีนี่จำได้หมดเลยใช่ไหมที่ไปไปเราไปทำเนี่ย
ก็จำได้หมดเลยที่ผมไปทำไปทำเนี่ยมันจะได้ศาสนาจะได้ดีสักที
พระรูปแรกที่ไม่ดีที่ท่านไปจัดการเนี่ย
ใครวะ
อ้าว หนูจะไม่รู้เหรอ
โอ้ยปราบมาเยอะมากอันนี้
เดี๋ยวนี้ไม่เคยเห็นเขาหาวไม่เจอผีใช่ไหม
ไม่เจอ
ใช่ครับไม่เจอเขาไม่ได้อ้วกแล้ว
อ๋อแสดงว่าไม่ได้กินเหล้าดิ
สงสัยไม่มีของ
ที่อ้วกนะกินเหล้า
เออเวลาไม่ได้กินมันจะอ้วกจะอ้วก
ไม่ใช่
นี่เขากินเหล้าในเวลาเขาไม่ได้กินเขาไม่เห็นเขาอ้วกเลยนี่
เอ
กินอะไรแทนฮะ
อ ก็ดูดกัญชาแทนก็ไม่เป็นไรไอ้บ้านนี่ก็ถามอะไร
ท่านจะได้รับความสนุกความฮาได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นช่อง Rightcomedy ครับอย่าลืมครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันนะครับอยากให้เราถกประเด็นไหนล้อเลียนอะไรนะครับเขียนคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะครับเราจะจัดให้เต็มที่ด้วย Rightcomedy ของเรารับประกันความฮาสนุกสนานอย่างแน่นอนครับ